ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
เชียงใหม่วันนี้ ฝุ่นPM 2.5
ไหนดูดิ เลือดออกจมูกอีกแล้ว
วิกฤตแห่งการอยู่รอด PM 2.5
เล็กขนาดนั้นอ่ะเราจะโตเมื่อไหร่จะเลี้ยงไปทำไม
ตัวเล็กที่สุดในไทย
ไม่เป็นไรเขาเกิดเป็นคนมาแล้วจะเล็กจะเป็นยังไงก็เลี้ยงเอา
ทับทิมเด็กจิ๋ว
ถ้าที่กี้สังหรณ์นะน่าจะเกิดจากควัน
นาทีระทึก ผึ้งแตกรัง
ก็คือปกติแล้วค่ะถ้าเกิดเด็กปิดเทอมอะเราก็จะพาเด็กออกไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้านเพราะว่าที่บ้านจะเป็นการเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกอะค่ะแบบว่าให้เขาได้ออกไปใช้ชีวิตออกไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆหรือแบบตอนเย็นน่ะค่ะมีออกไปวิ่งเล่นไป มีกิจกรรมกับเพื่อนๆในหมู่บ้านใช่ไหมคะแต่ว่าพอมันมี ฝุ่นมามันก็ทำให้เราเนี่ยต้องอยู่แต่ในบ้าน
ผมอยู่เชียงใหม่มามากกว่า10กว่าปีแล้วครับผมเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนะครับเชียงใหม่เขา ประมาณเหมือนเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยเนาะสภาพอากาศดีช่วงหน้าหนาวเนี่ยนักท่องเที่ยวมา เยอะมากแต่เมื่อ2-3ปีหลังเนี่ยครับ ก่อนโควิดสักปีหนึ่งเนี่ย เชียงใหม่เริ่มเปลี่ยนไปครับนักท่องเที่ยวลดลง สาเหตุส่วนหนึ่งน่าจะมาเป็นจากปัญหา PM 2.5 หมอกควันเนี่ยแหละครับ
ก็อยู่กับฝุ่นมาจน เรียกได้ว่าเป็นความเคยชินเลยก็ได้ค่ะช่วงนั้นจำได้ว่าออกไปนอกบ้านคือท้องฟ้าเป็นสีแดง ตอนนั้นว่าหนักแล้ว กลับมาปีนี้หนักกว่าเดิมอีกค่ะ
ตอนนี้เริ่มหนักขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีจนมีผลกระทบมากๆครับมันใกล้ตัวเรามากๆ
หนักจนแบบว่าเด็กๆเหมือนแบบเริ่มมีอาการตื่นมาตาบวม หรือแบบนอนๆอยู่เลือดกำเดาไหล
ไหนดูดิ เลือดออกจมูกอีกแล้ว
เชียงใหม่วันนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะเกินไปแล้ว ฝุ่นทำให้น้องเกลเลือดออกจมูก น้องเกลตกใจมาก แล้วน้องเกลก็ไอด้วย อยู่ในบ้านเปิดเครื่องฟอกอากาศกันนะคะ ถ้าออกข้างนอกอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยแบบ KN95 เพื่อความเป็นห่วงจากน้องเกลค่ะ กลัวฝุ่น
ฝุ่นเยอะไหมที่โรงเรียนอ่ะ
เยอะ ครูต้องเอาเครื่องฟอกอากาศมาไว้ในห้องด้วย
อ๋อ แล้วแต่ก่อนน้องน้องเกดไปเที่ยวข้างนอกกันบ่อยไหม
หมอย
ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างข้างนอกน่ะ
หลายเลย หลายอย่างเลย
แล้วเดี๋ยวนี้ได้ไปไหมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ยังได้ไปอยู่ไหมคะ
ก็ไปอยู่นะคะ แต่แค่ มีฝุ่นเยอะเกินไป เบื่อมากเลย
เบื่อ ฝุ่นมันเป็นยังไงมั่งมันทำให้เราเป็นยังไง
ทำให้เราไม่สบายแล้วทำให้เรามีหวัดแล้วก็มีขี้มูกอะไรพวกนี้เยอะขึ้น
น้องเกดแล้วตอนนั้นน่ะที่เลือดไหลออกทางจมูกตอนนั้นน่ะ กลัวไหม
ไม่กลัวเลือดไหลประจำเลย บางครั้งก็ไหล บางครั้งก็ไม่ไหล บางครั้งไหลหนึ่งข้าง บางครั้งก็ไหลสองข้าง
ตกใจค่ะยอมรับว่าตกใจมากเพราะว่า มันถึงขั้นนั้นเลยเหรอเพราะว่ากับตัวเราใช่ไหมคะเราไม่เคยเจอแต่พอมาเป็นที่ลูกก็ค่อนข้างอย่างแรกเลยก็คือถ้าคนเป็นแม่ก็ค่อนข้างจะเซนซิทิฟเรื่องลูกอยู่แล้วถูกไหมคะ พอเห็นลูกคือบางทีอะค่ะถ้าคิดไม่ออกคือบางทีเด็กหลับอยู่ใช่ไหมคะในห้องนอนปิดหน้าต่างเปิดแอร์เปิดเครื่องฟอกอากาศ นอนอยู่บางทีเลือดกำเดาไหลออกมาเปื้อนหมอน โดยที่น้องเองก็ไม่รู้ตัวค่ะน้องเองก็ไม่รู้ตัวเราก็ไม่รู้ตัวด้วยเหมือนกันตื่นมาตอนเช้าคือแบบอ้าวเป็นคราบเลือดติดอยู่ที่หมอน แรกๆก็ตกใจบางทีแบบ หลังๆลูกคือแบบตื่นเขาเริ่มรู้ตัวเขาก็จะแบบสะกิดหม่าม้า เลือดออก เราก็แบบต้องเตรียมพวกทิชชู่เตรียมอะไรพวกนี้ค่ะบางทีกลางดึกอะต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็พาลูกไป เช็ดทำความสะอาดแล้วค่อยกลับมานอนต่อหรือบางทีตอนเช้าค่ะตื่นมานี่คือแบบไหลออกมาเป็นแบบเลือดสดๆอย่างงี้เลย
การทำกิจกรรมกลางแจ้งปกติผมกับลูกๆเนี่ยจะไปออกกำลังกายจะไปวิ่งเล่นที่สวน นะครับจะพาลูกไปเที่ยวธรรมชาติตอนนี้ก็งดหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ครอบครัวเรานะครับ ก็เป็นเกือบ ทุกคนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้จากเมื่อก่อนที่เราแบบ ไม่มีเครื่องฟอกอากาศเนี้ยวันนี้เราแทบจะต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศทุกห้องเลย นะครับเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น
ถึงแม้จะมีการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันมาอย่างต่อเนื่องในเขตพื้นที่ภาคเหนือ แต่จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงต้องทนอยู่กับสภาพอากาศที่เป็นพิษ วิถีชีวิตของคนที่นี่ก็เลยเปลี่ยนไป
คือแบบ ฝุ่นเยอะมากเยอะมากจนที่แบบว่าพระอาทิตย์ไม่สามารถ แสงของพระอาทิตย์ไม่สามารถแบบว่าฝ่าฝุ่นออกมาได้ บรรยากาศนะคะสีท้องฟ้าตอนนี้เหมือน ฝนจะตกแต่คือ ฝนไม่ตกแล้วก็แบบ ท้องฟ้าบนเชียงใหม่คือดูแบบสีน้ำตาลมีแต่ฝุ่นนะคะ เราต้องปิดบ้านเรียกว่าซีลเลยค่ะซีลบ้าน เพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยเข้ามาเลยเชื่อไหมว่าบางวันน่ะค่ะตื่นมาตอนเช้าแค่เราลงมาข้างล่างอะค่ะเปิดเครื่องฟอกอากาศ หน้าจอโชว์เป็นสีแดงทั้งๆที่เราซีลบ้านตลอดทั้งคืนเลยนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นผลกระทบอย่างเช่นว่าเรื่องพื้นฐานเลยคือเด็กๆไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกแล้วเด็กๆอยู่แต่ในบ้าน มันจะมีความเครียดที่เกิดขึ้นในตัวเขาเองกิจกรรมในบ้านไม่สามารถทำให้เด็กๆสามารถ ใช้ในเรื่องเขาเรียกว่าแบบ express อารมณ์ของเขาอะค่ะออกไปได้หมด เขาก็จะถูกเหมือนแบบถูก limit อยู่แค่ในบ้านบริเวณในบ้านในบริเวณในห้องของเล่นที่เราจัดไว้ให้เขา สิ่งของที่เล่นก็จะทำได้แค่ส่วนหนึ่งไม่สามารถออกไปเล่นข้างนอกได้แม้กระทั่งโซนด้านนอกของบ้านน่ะค่ะที่เป็นโซนเรื่องของเล่นดินเล่นทรายเขาก็งงว่าทำไมอะเขาถึงออกไปข้างนอกไม่ได้เลยแม้กระทั่งอยู่ในบริเวณบ้านของเขา
ต้องยอมรับว่าปีก่อนๆหนักกว่า ครับแต่ปีนี้ มันรุนแรงในแง่ของ การอยากใช้ชีวิตเนี่ยมันหนักกว่าแต่ถ้าปริมาณฝุ่นอ่ะ ผมเคยมีปีหนึ่งที่มันมองไม่เห็นอะไรเลยขับรถไปเหมือนเราอยู่ในเมืองหมอกเลยเงี้ยครับ ในครอบครัวเรานะครับเราก็คุยกันว่าปัญหาสุขภาพลูกมาเป็นอันดับหนึ่งฉะนั้น safe zone ของเราคือที่บ้านนะครับ ที่บ้านเราก็จะมีเครื่องฟอกอากาศ เกือบทุกห้องเลยนะครับแล้วก็พยายามในของลูกก็ให้ลูกล้างจมูก วันละครั้งวันละสองครั้งแล้วแต่ว่าเขามีอาการ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนข้างนอกเราก็พยายามที่ใส่แมสให้ได้มากที่สุดแต่อย่างว่านะครับคือเด็กนะครับแกก็ให้ใส่ทั้งวันแกก็คงอึดอัดก็ต้องมีช่วงบ้างอะไรเงี้ย
ผู้คนทำได้แค่ดูแลตัวเองและคนในครอบครัวป้องกันระมัดระวังอย่างเต็มที่เมื่อต้องออกมาใช้ชีวิตนอกบ้าน ครอบครัวของคุณกันพงศ์ก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกัน หลังจากตัดสินใจมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กับครอบครัวร่วม10 ปี การใช้ชีวิตและการดูแลลูกทั้งสองคนเปลี่ยนไปจากเดิมเพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ก็ มาอยู่เชียงใหม่นะครับปีนี้เข้าปีที่10นะครับนะตอนแรกที่มาอยู่ก็คือตัดสินใจว่า เรามาเที่ยวแล้วทีนี้อากาศมันดีเราก็เลยสนใจที่ว่าจะมาอยู่ที่นี่กันนะครับแต่พอมาอยู่แต่หลังจากปีที่เริ่มมาอยู่เนี่ยอากาศก็ดีขึ้น ดีขึ้นเนาะแต่พอพักหลังๆนะครับช่วงหลังๆหลายๆปีผ่านมาเนี่ย พอเราเริ่มมาอยู่เสร็จปุ๊บอากาศเริ่มแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องฝุ่นควันอะไรเงี้ยก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเราออกบ้านไปก็ออกไปตัวเปล่าได้นะครับแต่พอเริ่มมีฝุ่นควันเข้ามานะครับเนาะก็ต้องใส่หน้ากากออกจากบ้านนะครับผลกระทบสำหรับเด็กๆก็คือว่าจากปกติเด็กๆจะต้องออกมาเล่นข้างนอกนะครับเนาะเล่นในพื้นที่โล่งกว้างแต่ทีเนี้ยพอฝุ่นควันมันเยอะนะครับมันไม่สามารถออกมาเล่นข้างนอกได้นะครับเนาะ เพราะมันมีผลต่อระบบ การหายใจของเด็กครับเด็กก็จะมีปัญหาเรื่องนี้สำหรับการดูแลนะครับเนาะเราก็ จะหมั่นนะครับเปลี่ยนหน้ากากนะครับทุกครั้งที่เวลาออกจากบ้านเราก็จะเปลี่ยนหน้ากากใหม่เรื่อยๆนะครับแล้วเวลาเด็กๆไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็จะให้เด็กๆห้อยหน้ากากตลอดเวลานะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นควันนะครับเนาะเพราะว่าเนื่องด้วยตัวเราเป็นผู้ใหญ่นะครับพอได้รับฝุ่นควันก็ยัง มีปัญหาการหายใจแล้วทีนี้เด็กอะครับอวัยวะทุกอย่างมันน้อยกว่าก็จะ ยิ่งลำบากมากกว่าเราครับก็จะหมั่นเรื่องของดูแลในเรื่องของเปลี่ยนหน้ากากนะครับแล้วก็อาบน้ำนะครับหลังจากออกจากบ้านออกจากข้างนอกกลับบ้านมาก็จะให้เด็กอาบน้ำเสมอครับเพราะว่าฝุ่นติดตามตัวตามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าเรายังอยู่แบบเนี้ย คิดว่าไม่น่าจะแก้ได้ แต่มันต้องมีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในภาพเนี้ยคือเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมของเราเองแล้วก็ ทาง อื่นน่ะ ผมไม่แน่มั่นใจนะว่าทางรัฐบาลหรือว่าทางอะไรอ่ะจะมีการที่จะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุหรือเปล่าก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรได้ดีมากขึ้นไปกว่านี้ครับก็ รอให้สภาพอากาศดีขึ้นหรือว่า ทางอื่นที่มีข้อเสนอ ที่จะปรับปรุงคุณภาพ ชีวิต อากาศเราก็พร้อมที่จะ ให้ความร่วมมือนะครับทุกอย่างนะครับ
ถามว่าทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ครอบครัวนี้ไม่ใช่แค่ครอบครัวเดียวที่เดือดร้อนแต่เชื่อว่าหลายๆครอบครัวค่ะที่เดือดร้อนเพราะว่า เราก็มีสังคมที่แบบว่าพูดคุยกัน กับทางเพื่อนบ้านกับในหมู่บ้านและทุกๆคนก็คือรู้สึกเหมือนกันว่าการฝุ่นหรือว่าหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นช่วงเนี้ยค่ะมันทำให้วิถีชีวิตเราอะใช้ชีวิตได้ลำบากมากขึ้น หรือการที่แบบว่าบางคนก็คือมีผลกระทบเรื่องของสุขภาพ มากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรไม่ได้ก็คือนอกจาก อดทน ซึ่งเราก็อดทนแล้วก็เรารู้สึกว่า มันหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็คือเหมือนถ้าเกิดมีช่วงไหนมีลมมามีอะไรมาคือดีใจมากเราก็จะแบบภาวนาภาวนาเลยนะคะขอแบบว่ามาแรงๆได้ไหมพัดฝุ่นออกไป พอพัดฝุ่นออกไปเสร็จสักพักอ้าวกลับมาใหม่ ก็เลยไม่แน่ใจว่า ปัญหาหลักๆเลยคือเกิดจากอันไหนบ้างแล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่ถ้าไม่มีฝุ่น เชียงใหม่จะเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็เป็นเมืองที่สวยมากๆ
เล็กขนาดนั้นอ่ะเราจะโตเมื่อไหร่จะเลี้ยงไปทำไม
ตัวเล็กที่สุดในไทย
ไม่เป็นไรเขาเกิดเป็นคนมาแล้วจะเล็กจะเป็นยังไงก็เลี้ยงเอา
ทับทิมเด็กจิ๋ว
ถ้าที่กี้สังหรณ์นะน่าจะเกิดจากควัน
นาทีระทึก ผึ้งแตกรัง เรื่องจริงผ่านจอ